นี่คือรถคันที่มีอายุมากที่สุดที่ผมมีโอกาสได้เป็นเจ้าของ daihatsu mira Mint ปี หนึ่งเก้าเก้าหก รถคันเล็กเก่าๆคันนี้ได้วิ่งผ่านช่วงเวลาของมัน ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเป็นเวลานาน ด้วยเครื่องยนต์ที่รอบเครื่องไม่สม่ำเสมอ ด้วยสายฝนที่ไหลลงมาคอยกัดกร่อนให้รถผุพัง น่าจะทำให้เจ้าของเก่าต้องปวดหัวไม่น้อย จากวันแรกที่มันได้ออกจากโชว์รูมรถยนต์ มาโลดแล่นบนถนนกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี ถ้าเป็นคนก็คงเรียกได้ว่าเลยวัยเบญจเพส แล้วรถคันนี้ได้แวะเวียนมาอยู่ในมือของผม ก่อนที่ผมจะมีโอกาสได้ชุบชีวิตมันอีกครั้ง เราได้เติมความหนุ่มแน่นให้มันด้วยเครื่องยนต์ตัวใหม่ ส่งไปทำศัลยกรรมปกปิดริ้วรอยด้วยการปะผุ ให้หน้าตาดูสะอาดสะอ้านมากขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี แต่รถเล็กๆคันนี้ก็เริ่มกลับมาใช้งานในชีวิตประจำวันได้อีกครั้ง รถคันนี้จะเป็นเหมือนเพื่อน เหมือนพี่เหมือนน้อง เหมือนคนในครอบครัว ที่เราจะต้องคอยดูแลกัน บำรุงรักษากันในยามเจ็บป่วย เพื่อให้ใช้งานได้ดีด้วยกันอยู่เสมอ ให้เราได้ใช้เดินทางและใช้เวลาต่อจากนี้ไปด้วยกัน เพื่อให้มีเรื่องราวเล่าขานไปเล่าให้ใครต่อใครได้ฟังได้อย่างไม่รู้จบ Small Drive รถเล็กไปไหนก็ได้ สวัสดีครับ